เนาะแล้วก็อาจารย์มีเกมมาให้เล่นอีก หนึ่งเกมเป็นรูปคลี่ เราเห็นรูปทรงแล้วเนาะว่าแต่ละรูปเนี่ยก็จะเป็นยังไง แต่เมื่อคลี่แล้วเนี่ย มันจะได้รูปออกมาเป็นยังไงเราไปค้นข้อมูลกันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
ไม่รู้
น่าจะรู้แต่ว่าไม่ได้ไปค้นมาใช่ไหม
เขาลืมอ่ะ
เอาขอโทษ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าอันนี้ เป็นรูปคลี่ของ
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยม
เอารู้ได้ยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยม
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เป็น
ตรงนี้สามารถตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้แล้วด้านข้างมันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ
มีกี่รูปสามเหลี่ยมมีกี่รูป
สามเหลี่ยมมีสี่รูปค่ะตามด้านข้างของฐาน
หนึ่งสองสามสี่
หนูรายงานเองนี้หนูจำได้
อ่ามาดูเฉลยว่าจะถูกหรือเปล่านะ เป็น พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมาตบมือให้สุวรรณีหน่อยอ่ะประกอบเพื่อนดูหน่อยว่ามันจะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมยังไง
เย้ เพื่อนๆดูนะคะ
ค่ะ
นี่ได้แล้ว
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย
คุณครูเจ็บมือแล้วนะ
ไม่ต้องตบหรอก
อ่าต่อไป
อันนี้อะไรวะ
พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
ฐานสามเหลี่ยมทำไมถึงรู้ว่าเป็นฐานสามเหลี่ยม
หรือว่าไม่ได้ค้นไง
ก็มันมีสามเหลี่ยมตรงนี้
สามเหลี่ยม
แล้วมันก็มีสามเหลี่ยมอีกสามอัน
อ๋ออ่ะมาดูเฉลยนะ
เหมือนเมื่อกี้สี่อันใช่ไหม
ใช่โง่นี่เรา
โอ
อ้าวอ้ย่าพูดนะเพื่อน
ย
คือฉลาดคนเดียว
คุณครู ว่าผมอีกแล้วเนี่ย
พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
เอ๊
โอ้เจ็บมือไม่ตกให้แล้ว
อ่ะ คุณครูจะประกอบให้ดูนะ
ขี้เหร่
ที่เหลือประกอบ
ทำไมไม่ขี้เหร่ได้ประกอบคะ
เอาไว้รอรูปต่อไปลูก ถูกไหม
โอ้ค่ะ
อ่า
เอ๊
เขาไม่ได้ขี้เหร่เขาแค่สวยน้อย
อ่ารูปต่อไป
ปริซึม
ปริซึมฐานสี่เหลี่ยม
ฐานสามเหลี่ยมสามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโง่
โอ๊ยโอ๊ย โอ้อีกแล้ว
โอ้ยอย่าพูดให้เพื่อน
ขอโทษค่ะ
อ่ะอ่ะ จริงไหมมาดูนะ ปีซึม ฐาน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมถูก
สามเหลี่ยมจริงๆ
เอ๊
ถูกต้อง
ด้วยโอ้
อ่ะใครจะออกมาประกอบให้เพื่อนดู
ใครตอบที่เมื่อกี้ใครตอบ
ไปตอบเลยตอบเลยเมื่อกี้น่ะ
อัญชลี อ่า อ่ะอัญชลีรายงานเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
Yes sir.
เดี๋ยวส่งโอ้ตอบตอบพูดอย่างนี้เหรออัญชลี
Yes อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถูก เป็นหรือยัง
ไปแล้ว
แล้ว
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย
อันนี้ทรงกระบอกครับ
ยังเลยจันไม่ได้ถามเลย
เอาเหรอ
อ่ารอดูเฉลยก่อนนะว่าถูกไหมนะตรงกระบอกนะ ตรงกระบอกถูกต้อ
เห็นไหม
ง
เราขี้ทั้งคืนเมื่อคืนนี่
อืมคลี่
คลี่คลี่อ๋อตกภาษาไทยค่ะตกภาษาไทย
อ่ามาอ่าประกอบเพื่อนดู อ่า ข้างในนั่นแหละประกอบ
อ๋อขอโทษครับขอโทษ นี่ปิดฝาเป็นเลยนะนี่
อ่าเป็นทรงกระบอก
เออ
เอ้ย
อ่าตบมือให้เพื่อน ตัวนี้คือ
กล้ว
กล้วย
ย
กล้วย มารอดูคำตอบนะ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วย อ่ะใครจะออกมาประกอบให้เพื่อนดู อ่ะยืนข้างในเลยลูก อ่ะคุณครูถือช่วย
นี่นะคะก็จะเป็น
ประกอบ
กลวยที่เรากินไอติมนะคะ
หนูชอบค่ะหนูชอบไอติม
กลัว
ไม่น่าเราถึงอ้วน
ลำคอ
อ่าอย่าพูดให้เพื่อนตบมือให้เพื่อนหน่อย รูปสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้
อันนี้
ปีซึมฐานสี่เหลี่ยม
ปริซึมฐานสี่เหลี่ยม
ปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจริงไหม
จริง
อี
อ่าดูนะปริซึมฐานสี่เหลี่ยม อ่ะใครจะออกมาประกอบให้เพื่อนดู
ไปเลยข้างหลัง
ชมพูนุชยังไม่ออกมาเลย อ่ะประกอบทำยังไง
นี่แบบนี้แล้วก็แบบนี้ค่ะ
อ่าเป็นหรือยัง
เห็นแล
เป็นแล้้ว
ว
ตบมือให้เพื่อนหน่อย
สวยค่ะสวย
เขาสวย
สวย อ้าวนักเรียนสังเกตไหมว่า มีรูปไหนที่ไม่มีรูปที่ มี
ตรงกลม
ตร ง
อ้าวทรงกลมทำไมทรงกลมถึงไม่มีรูปที่
เพราะมันเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
มัน
มันทำยากค่ะ
ข้างในมันก็เป็นวงกลม
ใช่ไหมอ่ะคุณครูเก็บให้ไปคิดนะแล้วก็คุณครูจะรอฟังคำตอบในคาบต่อไป
คุณครูตอบไม่ได้ละสิ
จะไม่
นะ เดี๋ยวคาบต่อไปแล้วก็เราเรียนไปแล้วคุณครูอยากจะทำเนี่ย ตรงนี้เนาะ พีระมิดเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเราพบได้เราพบได้ที่ไหนบ้าง
หนูเห็นที่อียิปต์ค่ะในทีวี
ในทีวีที่อียิปต์มีที่ไหนอีกไหม
เออ
หลังคาบ้าน
หลังคาบ้านก็ได้
เออ หลังคาบ้านก็ได้ มีอะไรอีกไหม
ขนมเทียนค่ะ
ไม่รู้ครับ
ขนมเทียน
อ่ะขนมเทียนมีเพื่อนบอกขนมเทียนเป็นยังไงคุณครูไม่เคยกิน
เคยกิน
มันจะห่อใบตองข้างในหนูชอบไส้ถั่ว
มันนอกจัง
อ๋อ
เหลืองหวานมันต้องไส้หวาน
เอามาให้กินเลยทีหลังอ่ะ
เอามันเป็นรูปกลวยไม่ใช่
ไม่รู้เลย
มันเป็นเหลี่ยม
นี่ อ่ะอยากรู้ใช่ไหมวันหลังให้ของมาเผื่อคุณครูด้วย
ใช่ขอเพื่อนด้วย
แล้วก็
ไม่เอาหนูจะไม่หยิบ
รูปทรงต่อไป ปีซึมเราพบได้ที่ไหนบ้าง
กองค่ะ
อันนี้กล่องครับ
เสาบ้าน
เสาบ้าน ที่ไหนอีก
ตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ
ตู้เสื้อผ้าสามเหลี่ยมมีไหม
สามเหลี่ยม
เอ่อ
หลังคาบ้านหลังคา
หลังคาบ้าน
เหมือนหลังคาบ้านเลย
บ้าน หลังคาบ้าน
ใช่
อ่ะแล้วลูกบาศก์ล่ะ
ลูกบาลูกเต๋าครับ
ลูกเต๋าค่ะที่ใช้เล่นไฮโล
ลูกเต๋าลูกเต๋า
ที่เล่นไฮโลแม่เสีย้เล่นบ่อย
โอ
ว่าแม่เจรู้ ชวนแม่เขาเล่น
นี
อ่าอ่าไม่ว่าให้กัน
่ แม่แม่เขาเป็นลูกชาย
รูปต่อไป
ตรงกา
ทรงกระบอ
ทรง
บอก
ก
กระบอกเจอได้ที่ไหนบ้าง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
แก้วน้ำแถว
แก้วน้
ขวดน
บ้าน
ำขวดน้ำ
้ำ
แถวบ้านที่เป็น
แถวบ้านที่เป็นทรงกลม
ที่มันเป็นทรง
มีอะไรอีกไหม
ทรงกระบอกครับ
ดินสอ
ดินสอ
เยอะ
ปากกาด้วย
ปากกา
เอออะไรอีกวะ
อะไร
ข้าวหลามคุณครูชอบ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามคุณครูชอบเนาะ
ไม่ชอบข้าวหลามแข็ง
แล้วก็ทรงกลมเจอได้ที่ไหน
เยอะแยะครับลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอล
ครับ
ที่ไหนอีก
เอ่อพระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ดาวอังคารค่ะ
ดาวอังคาร
โลก
โลกเอาให้มันครบระบบสุริยะเลย
อะไรอีก
ไม่
เอาไหม
อะไร
นะแล้วก็ สุดท้ายทรงกลวย
โคนไอติมครับ
โคนไอติม
แล้วก็ไอ้นั่นแหมที่มันอยู่บนถนนน่ะนะ
ถนน
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ตำรวจไปวางวาง
อ๋อ
อ๋อกลวยจราจ
ลูกกล้วยตำรวจ
เออนั่นแหละเขา
ร
แล้วก็เกลือ
เรียกว่า
อะไรอีก
เกลือที่เขาทำที่ทะเล
เกลือที่เขาทำที่ทะเลอ๋อเป็นกอง
ไอ้นั่น
เป็นกองหนึ่ง
เวลาเขาตากเกลืออะไรอีก
หมวกคริสต์มาสค่ะ
หมวกคริสต์มาสอะไรอีก
อะไรอีก
มีไหม
จมูกพี่น้อง
จมูกพี่น้องคิโอ
เขาแรกครับ
เขาเรียกเขาไม่เรียกเขาลูกเขาเรียกว่านอนะเขาเรียกว่านอ
โอ้ยนอ เขาเรียกนอครับ
นอแรก
อ่ะ
นอแรกแรก
นอแรกนอแรกเนาะอ่ะเราก็รู้กันคร่าวๆแล้วงั้นเรามาลองทำแบบทดสอบกันพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่ สบตากับเธอทุกๆครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอวันเธอลัดล้นใจ